Test test สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกท่านนะครับผมวันนี้ผมตุ๊กติ๊กกุหลาบแดงก็มีโอกาสได้มาแนะนำรถให้เพื่อนๆนะครับผม ทั้งที่อยู่ที่ ประเทศไทยทุกจังหวัดเลยนะครับผมและที่อยู่ต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นไต้หวัน ญี่ปุ่น อิสราเอล สวีเดน อังกฤษนะครับผมที่ติดตามและคุยกันตลอด ถ้าใครชมอยู่ก็ทักเข้ามาได้นะครับผมโดยเฉพาะพี่ที่อยู่อิสราเอลไต้หวัน ญี่ปุ่นนะครับ ที่คุยกันไว้ก็ทักเข้ามาได้เลยนะครับผม วันนี้วันที่ 12 สิงหานะครับ โทษทีครับวันนี้วันที่ 11 สิงหานะครับโอ้โทษทีรีบอยากไปพบแม่ครับผมเลยรีบไปหน่อย พรุ่งนี้ก็เป็นวันแม่แล้วนะครับผมวันที่ 12 ก็ อย่าลืมพาคุณแม่ไปเที่ยวนะครับผมไปเที่ยวไปทานอาหารไปอะไรอย่างเงี้ยฮะไปหาแม่ไปกราบแม่ด้วยนะครับผม วันนี้ผมมีรถ ดีๆ มาแนะนำเพื่อนๆทั้งหมด4คันเป็นรถแบบว่ารถตลาดนะฮะพูดง่ายๆรถตลาด มาเลยครับผมนี่ครับแผ่นให้ดูยาวๆ สิครับ4คันหล่อๆทั้งนั้นเลยครับผม เป็นรถที่ยอดรุ่นยอดนิยม มากๆนะครับตอนนี้ครับผม เริ่มที่คันแรกเลยนะครับผมวันนี้นะครับผมนี่ครับ Toyota Hilux Vigo Champ ครับผม Open Cab นะครับผมวันนี้ Hilux Vigo Champ คันนี้เครื่อง 2005 นะครับผมตัว EP Runner ครับผม รถเดิมๆขับนิ่มๆครับ เกียร์เมนวลนะครับผมดูโดยรอบก่อนนะครับ หล่อมากครับสีดำดุวันนี้เลือกคัดสรรมาให้เพื่อนๆอย่างดี ดูโดยรอบกันนะฮะ หล่อจริงๆครับ Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2005 นะครับผม ตัว E ครับผมปี 2014 ครับคันนี้จัดให้เน้นๆเลยครับปี 2014 หล่อมาก Open Cab เดี๋ยวดูภายในกันนะครับ นี่ครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆเลยครับผมคันนี้ นี่ครับเครื่องเบามากนี่คือสตาร์ทเครื่องแล้วนะครับ นี่ครับ Open Cab ข้างในเป็นสีดำดุเลยครับ ดำทั้งภายนอกภายในและที่สำคัญนะครับผม พวงมาลัย multifunction นะครับผมนี่ครับเดี๋ยวราคาเดี๋ยวผมแจ้งนะครับราคาเบาแน่นอน พวงมาลัย multifunction แอร์แบ็ก2ใบครับ ภายในเดิมๆรถคันนี้เดิมทุกอย่างไม่มีแต่งท่อไม่มีอะไรเลยครับผมใครที่ชอบรถเดิมๆ ขับนิ่มๆมาเข้ามาชมได้ครับผม รถคันนี้นะครับผมเลขไมล์นะครับผมอยู่ที่ 32,513 กิโลเองนะครับผมปี 2014 กระจกไฟฟ้าครับผม แอร์นี่เย็นฉ่ำแอร์แบ็ก2ใบพวงมาลัย multi ภายในสวย cab เปิดได้นะครับผมเฮียสินชัยจัดให้นะครับผม ฟังดีๆนะครับ 519,900 519,900 นะครับผมผ่อนเดือนละฟรีดาวนะครับผ่อนเดือนละ 9,800 บาทนะครับผม 9,800 บาท 84 งวดครับผมแบบสบายแบบสบายสบายครับผม ระบบ ABS Airbag 2 ใบ มันความหล่อครับผมหล่อมากเครื่องนิ่งมากครับผม น้องๆป้ายแดงครับรถคันนี้ เดิมๆไม่มีทำอะไรครับไม่มีแต่งท่อ นะฮะภายในนี้คือเดิมๆหมดเลยครับผม หล่อมากครับคันนี้ Vigo Champ เครื่อง 2,500 นะครับ ตัว E Prerunner ราคา 519,900 ผ่อนเดือนละ 9,800 บาท ผ่อนแบบสบายๆเลยครับ ยาวๆได้เลยฮะ ยิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมใจเพื่อนหนึ่งคันวันนี้คันแรกนะครับ ต่อไปคันที่สองนะครับคันนี้ ไม่แพ้กันอีกครับ รุ่นยอดนิยมอีกเช่นกันครับผมวันนี้เอามาตีคู่กันเลยนะฮะ นี่ครับ Isuzu All New ครับผม D-Max All New Highlander ครับผมตัวยกสูงหล่อมากปี 2015 นี่ครับดูไฟนะฮะ หล่อไม่แพ้กันจริงๆครับตัดสินใจยากหน่อยนะฮะใครที่ชื่นชอบตัวไหนนะครับผม สอบถามเข้ามาครับผม โทรเข้ามาสอบถามเข้ามาได้เลยครับ หล่อทุกคันครับวันนี้ ครับดูนะฮะดูโดยรอบกันนะครับผม คันนี้นะครับผม Isuzu D-Max All New ปี 2015 ตัว Z นะครับผม เครื่อง 2005 Open Cab เหมือนกันนะครับดูภายในกันฮะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ Open Cab นะครับผม หล่อทั้งคู่หล่อทั้งคู่ หล่อสุดๆ เดี๋ยวนะฮะ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆดูก่อน เดี๋ยวนะ สักครู่นะครับผม นี่ครับ เครื่องนิ่มมากครับผม Open Cab นะครับ คันนี้นะครับผมภายในเดิมๆทุกอย่างครับผม ปี 2015 นะครับผม Open Cab ภายในนี้คือเดิมๆทุกอย่างครับผม เฮียสินชัยเราจัดให้นะครับฟังราคาดีๆครับคันนี้ Isuzu D-Max All New เฮียสินชัยเราจัดให้นะครับ 559,900 9,900 KDD ฟรีดาวยิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกนะครับ ผ่อนเดือนละ ฟังดีนะครับ 10,000 กับอีก300 บาทผ่อนเบามากครับ ผ่อนสบายๆยาวๆได้เลยครับผม 559,900 บาท หล่อมากครับผม
เอา power bank ให้หน่อย
หล่อมากๆครับหล่อมากๆคันนี้ ต้องยอมรับ นี่ครับรถเดิมๆนะฮะผมดูได้เลยครับหล่อ Isuzu D-Max Highlander ปี 2015 ตัว Z นะครับผม 559,900 บาทนะครับผมผ่อนเดือนละประมาณ 10,000 กับอีก300ครับผม ต่อไปนะครับผม ฝากไว้ในอ้อมใจเพื่อนนะครับ Isuzu D-Max คันนี้นะฮะ ต่อไปมาพบกับอีก1คัน ให้เพื่อนๆอีก1คันนะฮะ นี่ครับผมมีสีดำแล้วนะครับต้องมาสีขาวบ้างครับ Toyota Hilux Vigo Champ ครับคันนี้เครื่อง 2005 ขับเคลื่อน4ล้อครับเป็น 4 wheel นั่นเองนะฮะคันนี้ ดูยางครับดูยางก่อนฮะยางสวยมากครับดอกยางนี่โห สุดยอดครับ คันนี้นะครับเป็นเครื่อง VN Turbo ด้วยนะครับผม ปี 2012 นะครับผมสี ขาว รถสวยมากครับหล่อเลยฮะหล่อเลย ดูโดยรอบกันครับผม Toyota Hilux Vigo Champ เครื่อง 2005 นะครับผมเครื่อง VN Turbo นะครับขับเคลื่อน4ล้อครับผม Open Cab นะครับผม ขาวคันนี้ ดูภายในกันนะฮะ คันนี้ก็ Open Cab นะครับผม นี่ครับผมนี่ ภายในนี้เดิมๆทุกอย่าง ใครที่ชื่นชอบรถเดิมๆ นี่ครับเครื่องเบามากครับเครื่องนิ่งเหลือเกินครับผมสตาร์ทแล้วนะฮะ นี่ครับเดิมๆทุกอย่างเลยครับผมไม่ว่าจะเป็น เครื่องเสียง นะครับเครื่องเสียงระบบนี่คือเดิมๆเลยนะฮะ สวยมากครับผม ท่อเทอร์ก็เดิมๆทุกอย่างครับเครื่องเบาเครื่องนิ่ง ยางสวยมากครับผมยางโยโกฮาม่านะครับผม สวยมากคันนี้นะครับผม Toyota Hilux Vigo Champ นะครับผม 4 Wheel ตัว E Prerunner เครื่อง VN Turbo นะครับปี 2012 นะครับ 2012 เฮียสินชัยเราจัดให้นะครับฟังดีๆนะครับ 529,900 529,900 บาทนะครับผม สวยมาก ครับประมาณ 9,900 บาท สบายๆ 9,900 บาท ยิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกครับเอาแบบสบายแนะนำให้เพื่อนๆนะครับ รถหล่อครับหล่อจริงๆครับผม คันแรกก็ Toyota Vigo Champ คันที่2ก็ D-Max All New ปี 2015 คันนี้ก็เป็น Vigo Champ กับเคลื่อน4ล้อนะครับผม ทั้ง3คันที่ผ่านมานี่คือหล่อหมดเลยนะฮะ แล้วมาปิดท้ายให้เพื่อนๆ1คันวันนี้นี่ คันนี้ก็ไม่ธรรมดาครับผม Isuzu D-Max All New เหมือนกันนะครับผม ตีคู่กันมาครับรุ่นยอดนิยมครับผม คันนี้นะครับผมแนะนำเพื่อนๆเลยนะครับ ใครที่กำลังหาราคาไม่แพงผมแนะนำคันนี้เลยครับแจ้งราคาเลยครับ ฟังแล้วอย่าตกใจครับผม 469,900 ปี 2012 ครับหล่อมากตัวยกสูงครับผม ใครที่สนใจใครที่หาอยู่รีบติดต่อเข้ามาคันนี้ หล่อจริงๆครับผมสีบอลเงินใสๆเลยครับผม ดูความหล่อโดยรอบ นี่ฮะตัว Z นะครับผม แคปเปิดได้ครับผม ดูโดยรอบก่อนนะฮะ ราคาผมแจ้งไปแล้วครับผมใครที่สนใจรีบติดต่อเข้ามานะครับผมคันนี้ 469,900 นะครับผม เดิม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 ทุกอย่าง เดิมๆว่าหล่อแล้วยิ่งแต่งยิ่งหล่อนะฮะตัวนี้ ดูภายในกัน Isuzu D-Max All New นะฮะปี 2012 โอ้หล่อจริงๆ เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้เพื่อนๆนี่ครับนิ่งมากครับผม เครื่องยังนิ่งอยู่เลยนะฮะ นี่ฮะ สตาร์ทเครื่องแล้วนะครับผม นี่ครับแคปเปิดได้ภายในเดิมๆนะครับผม เดิมๆมีช่องต่อ USB นะฮะ มีช่องต่อ USB เรียบร้อยทุกอย่างเดิมๆบลูทูธโทรศัพท์ได้เลยนะฮะ นี่ครับเดิมๆทุกอย่างเลยครับผม คันนี้นะครับอย่างที่ผมแจ้งลูกค้าแจ้งเพื่อนๆ ไว้นะครับผมพี่ๆทุกคนไว้นะฮะ 469,900 ราคาเบามากเฮียจัดให้พิเศษครับคันนี้ 469,900 ฟังดีนะครับผ่อนเดือนละ 8,800 บาทฟรีดาวน์นะครับ 8,800 บาท ผ่อนยาวๆสบายๆกันได้เลยครับ ยิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกไปอีกนะครับผม หล่อจริงๆครับผมคันนี้ ขับ ครับคันนี้ ทุก 469,900 ครับผมคันนี้ผ่อนเดือนละ 8,800 บาทครับผม นะฮะยิ่งดาวยิ่งผ่อนถูกนะครับผมนะฮะแผ่นไว้4คันครับคันนี้ ทั้ง4คันนี้หล่อทั้ง4คันเลยครับผม ตอนรับเดือนแห่ง เป็นเดือนที่ดีครับเดือนนี้เดือนสิงหาฮะ นี่ครับคันแรกนะครับ Vigo Champ คันที่2 D-Max คันที่3 Vigo Champ 4 Wheel นะครับคันที่4 D-Max All New นะครับปี 12 ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับผม ช่องทางการติดต่อนะครับผม ช่องทางแรกนะครับผมเป็น Line แอดนะครับผมต้องมีแอดนำหน้าทุกครั้งนะครับผมแอดสินชัย1ครับผมแอด SINCHAI แล้วก็เลข1นะครับผม เบอร์โทรนะครับเบอร์โทรเบอร์ติดต่อนะครับ 0899695577 0899695577 อีกเบอร์นะครับ 0856617788 0856617788 นะครับผมวันนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆไว้4คันนะครับผมใครที่สนใจคันไหนนะครับรุ่นยอดนิยมทั้ง4คันเลยนะครับผมติดต่อเข้ามาครับสอบถามเข้ามาได้เลยครับหรือเข้ามาดูรถ ที่สาขากรุงเทพได้เลยนะครับผมติดตลาดน้ำสำเพ็ง2นะครับบางแคถนนกาลปพฤกษ์นะครับผมเข้ามาก็เห็นป้ายเลยครับสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ใหญ่ๆเลยครับ เข้ามาดูรถด้วยตัวเองได้เลยครับชอบสวยทุกคันครับผมสำหรับวันนี้ผมก็แนะนำเพื่อนๆไว้4คันนะครับสวัสดีครับผม